คนคะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปนะคะที่พาทุกคนนะคะมารีแลกซ์นะคะที่บนเขายายเที่ยงนะคะที่ทุ่งกังหันลม
กังหังอ่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Memory of Fun Channel นะคะ วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาที่ทุ่งกังหันลมเขายายเที่ยงนะคะ มาดูบรรยากาศรอบๆทุ่งกังหันลมกันนะคะ
อากาศตอนเย็นๆทุกคนที่บนเขายายเที่ยงนะคะที่ทุ่งกังหันลม
กังหังอ่ะ
จะไปกังหังอยู่แล้ว บรรยากาศเย็นๆชิลๆนะคะที่ทุ่งกังหันลม น่าจะพูดทุ่งกังหันลมไม่ได้เลย
กังหัน
ที่ บรรยากาศตอนเย็นนะคะที่ทุ่ง กังหันลมนะคะที่เขายายเที่ยงนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ปกติก็จะเป็นคนโก๊ะๆนะทุกคนพูดไม่ค่อยชัดนะคะแต่เป็นคนไทยค่ะคนไทย 100% เลยนะคะ ทุกคนคะคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปที่แบบว่าพาทุกคนนะคะมารีแลกซ์นะคะที่ทุ่งกังหันลมนะคะเขายายเที่ยงนะคะโคราชนะคะทุกคนคลิปนี้นะคะก็อาจจะพูดแบบว่าตะกุกตะกักพูดผิดบ้างอะไรบ้างอย่างนี้ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย